ไม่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  ต้องไม่ตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้นไม่กระวนกระวาย โอ้ย สติ สติ สติมา ปัญญาเกิด เขาจะมาไม่มาก็เรื่องของเขาสิ
อาราตาตาคุณหนูคะ
คะ
คุณหนู นี่ทายสิคะใครมา
ใครล่ะคะ
อาราตาตา คุณหนูเผือกค่ะ อุ้ยเห็นที่ไรนะคะป้าอดตกใจไม่ได้อะค่ะ คุ้นๆนะคะ
มากันทำไม
ถามเธอเองดีไหมคะ เดี๋ยวคงเดินขึ้นมาแล้วค่ะ
พี่พอคะ ดาวตื่นเต้นจนมือชาเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวป้าไปหาขนมให้ทานก็แล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
อุ้ยไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ได้วัฒนธรรมไทยนะคะใครมาถึงเรือนชานเราก็ต้องต้อนรับค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรให้ทานนะคะ
คุณดาวเชิญนั่งก่อนสิคะ มีธุระอะไรเหรอคะ
พี่พอคะ
ดาวลองพูดกับเขาเองสิครับ คุณศรีตรังเนี่ยเขาออกจะใจดี
คือว่าดาวเห็นว่าคุณศรีตรังเพิ่งจะซ่อมปรับปรุงรีสอร์ทอาจจะอยากได้พนักงานใหม่นะคะ
พอดีว่าตอนนี้เนี่ยทางรีสอร์ทของเรา ยังไม่มีนโยบายรับพนักงานใหม่นะคะ เสียใจจริงๆนะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว นี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมฝากดาวหน่อยนะครับ ผมมีเรื่องจะต้องคุยกับคุณศรีตรัง
พี่พอคะ
ดาว อยู่กับคุณป้าก่อนนะ
แหม ท่านมีกับที่นี่เป็นบ้านของคุณแล้วก็ป้าจุรีเนี่ยเป็นคนของคุณเชียวนะ
ผมขอร้องนะครับคุณป้า
ได้ค่ะ เชิญค่ะคุณหนูเผือก
ทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยก็คือความจำเป็นของดาว เขาเป็นคนบอกให้ผมมาพูดกับคุณด้วยตัวเองว่าเขาอยากทำงานที่นี่ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงได้ผูกพันกับไร่สุขศรีตรังนะ ผมว่า
ตกลง ฉันจะรับคุณปลายดาวเข้าทำงาน แต่ มันไม่ใช่เพราะคุณแม้แต่นิดเดียว
ไม่เป็นไร
ถ้าหมดธุระแล้วเนี่ย เชิญกลับได้แล้วค่ะ ป้าคะ ป้าจรี
ขา มาแล้วค่ะคุณหนู
เชิญหน่อยค่ะ
ค่ะ
สีจะบอกว่า คุณดาวจะมาทำงานกับเรานะคะ
ไม่แล้วค่ะ ดาวเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าว
มันนี่เลย ไอ้หน้าหนวด บอกฉันเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เขาหาว่าฉันโกหก
แล้วแกโกหกจริงหรือเปล่า
จริง
เห็นไหมแกนี่นะมัน
ไอ้สี เลิกซ้ำเติมฉันสักทีเถอะ ฉันก็แค่โกหกเรื่องที่ฉันปลอมตัวเป็นเตโชก็แค่นั้นเอง
นี่ไงก็แกทำให้เขาจับได้เองนี่โอ้ย นี่ เพื่อนรักของฉันตอนนี้เนี่ยนะไม่มีคำไหนเหมาะสมกับแกเท่ากับคำว่าไอ้โง่อีกแล้ว
ไอ้สี หยุดซ้ำเติมฉันสักทีเถอะ นี่เขาไม่ได้โกรธแค่ที่ฉันปลอมตัวเป็นเตโชนะ เขายังพาไปถึงเรื่องที่ฉันบอกเขาว่า เขากลายเป็นวิญญาณแล้วก็มาสิงอยู่ที่เนี่ย เขาหาว่าฉันโกหกด้วย
นี่ไอเตเอาจริงๆนะเรื่องนี้เนี่ยฉันเป็นเพื่อนแกเองเนี่ยฟังตอนแรกฉันยังไม่เชื่อเลย ว่าแต่ตอนนี้เหอะ จะยังไงต่อ
ถ้าพอมันรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่เนี่ย มันต้องไม่ให้ปลายดาวมาที่นี่แน่
ดาวต้องอยู่ที่นี่
พี่พอ ก็ดาวบอกแล้วไงคะว่าดาวไม่อยากอยู่ที่นี่
เชื่อพี่สิดาว
ไม่ค่ะ
ดาวเป็นอะไร ดาวไม่เคยดื้อแล้วก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
เรากลับบ้านกันเถอะนะคะพี่พอ
เพราะผู้ชายคนนั้นใช่ไหม เชื่อพี่นะดาว เขาไม่เป็นอันตรายกับดาวหรอก
พี่พอรู้ได้ยังไงคะ
เขาเป็นเพื่อนกับศรีตรัง และศรีตรังก็เป็นคนดี
แต่ว่า คุณศรีตรังเองก็ดูจะไม่ค่อยชอบพี่พอนะคะ
ไม่ใช่แค่ไม่ชอบหรอกครับ เขาเกลียดพี่เลยแหละ ที่พี่พูดให้ฟังเนี่ย พี่อยากให้ดาวเข้าใจ ดาวเห็นไหมว่าถึงแม้ศรีตรังจะเกลียดพี่ เขายังยอมให้ดาวอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขามีเหตุผล แล้วพอเขารับดาวเข้าทำงานแล้วเนี่ยดาวจะปฏิเสธอีกเหรอ
ตกลงว่าโอหรือไม่โอ แปลว่าโอ
เฮ้ย นี่ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ
ฉันรู้ว่าแกเป็นคนจิตใจดีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
พอ นี่ไม่ต้องมาสอพลอฉันเลยดูก็รู้ว่าแกอยากให้คุณหนูเผือกเสียงหวานเนี่ยมาหลบอยู่ที่นี่ใจแทบขาดอยู่แล้วก็จะได้สอพลอเขาต่อไง
พูดซะฉันดูทุเรศเลย
ก็จริงอ่ะ
ไปไปไป
เอา
ไปได้แล้ว
ไปไหน
ก็ไปรับคุณหนูปลายดาวเนี่ยเขาทำงานไง
อ๋อ แล้วแก
คืนฉันไปเนี่ย เขาไม่อยู่หรอก มีหวังเขาหนีไปแน่เลยแกนั่นแหละไป
เออไปก็ได้
เพราะฉันคนนี้ รักเธอที่สุด แต่ยังไม่มีโอกาส
<coughs> ตกลงนะคะ สีจะรับคุณดาวเป็นพนักงาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ไม่ต้องการเชิญเอากลับไปด้วย
คุณหนูเผือกขา มาอยู่กับป้าเถอะนะคะ ป้าอยู่คนเดียวมันเหงาอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณปลายดาวอยู่ข้างห้องสีก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ดาวไปอยู่กับป้าจุรีดีกว่า ดาวรู้สึกคุ้นๆกับป้าจุรียังไงก็ไม่รู้นะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ
แล้วเสื้อผ้าคุณดาวล่ะคะ
อยู่ในรถครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ บ้านป้าจุลีไปทางไหนล่ะครับ
อ๋องั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ นี่ไกลไหมครับเนี่ย อ้าวคุณ แล้วคุณไม่ไปด้วยกันเหรอ โอ้ให้ตายอ่ะคุณ
ไอ้สี ยังไงฉันก็ต้องทำให้ปลายดาวเนี่ยกลับมาเป็นเสียงหวานให้ได้
แกจะทำยังไงฆ่าเขาแล้วไงฮะ
ใช่จะบ้าเลยสี
อีนี่
แกต้องช่วยฉันคิดด้วยจะทำไงต่อ
เฮ้ย ลำพังนะแค่คิดหาวิธีรับมือเนี่ยถ้าไอเสียเดนนิสรู้ว่าคุณหนูปลายดาวของแกเนี่ยมาหลบอยู่ที่นี่ฉันก็สยองจะแย่อยู่แล้วแกยังมาหาเรื่องปวดหัวให้ฉันอีก
จะกลัวอะไร มีฉันอยู่ทั้งคน
มีแกนี่แหละตัวดีศัตรูเยอะแยะแกจะพาฉันซวยไปด้วย
พบเตไม่มีซวยนะ เอางี้ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยลุงสมกับคุณทศดีกว่า
นี่ไอเต แกเนี่ยอย่าไปให้คุณหนูเผือกเสียงหวานของแกเนี่ยเห็นบ่อยๆนะเว้ย
เอานะ
นอกจากตัวเขาจะไม่ happy แล้วเนี่ยคู่หมั้นเขาจะพาไม่พอใจไปด้วย
ช่างมันดิ
ทำไมเงียบจัง โถแม่คุณ นอนซะสวยเลย อะไรคุณ
ไม่มีมารยาท
อ้าว ผมก็เห็นคุณนอนอยู่กลางบ้านแบบนี้นึกว่านอนรอให้ผมมาหอมแก้มสิ
จะบ้าไง ฉันนี่นะจะมานอนร้อยคนมาหอมแก้มอ่ะ
คุณปกติคนนอนหลับเนี่ยเขาไม่นอนกลางบ้านแบบนี้หรอกแล้วก็เขาคงจะมีการน้ำลายไหลกลางแข้งกลางขานี่คุณนอนเหมือนโพสท่าถ่ายแบบแบบเนี้ยผมว่าชัวร์
คนบ้าฉันไม่ใช่คนเสแสร้งนะ
คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของคุณเป็นคนนอนสวย ก็ดีผมชอบ
ไอ้บ้านี่ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอฮะมาจับผิดคนเขาตอนนอนแบบเนี้ย
จับผิดเนี่ยก็ดีกว่าจับถูกนะครับเพราะว่าถ้าจับถูกเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง
ออกไปจากบ้านของฉัน
เอาใหม่คุณไม่ลองพูดกับผมดีๆเหมือนที่คุณชอบพูดกับพี่เพชรของคุณล่ะครับ
ออกไป
ผมให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง พูดเพราะๆนิ่มๆกับผมหน่อยไพเราะไพเราะผมอาจจะยอมรับก็ได้ว่าผมเป็นพี่เพชร มานี่
นี่คน
นี่ ระวังลื่นนะ
ลอย
มานี่เลย
ฉันบอกให้ปล่อย
นี่เราจะพูดกันดีๆไม่ได้เลยเหรอ จ้องหน้าผมทำไมครับ
ก็คนอย่างคุณพูดไปก็ไม่รู้เรื่องและอีกอย่างฉันก็ไม่อยากจะพูดด้วย ลุงสมคุณพงษ์ทางนี้ค่ะ
ด้วยความเคารพสวัสดีอีกรอบครับคุณพอล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูเหมือนคุณพลอกำลังจะกลับเลยครับ
ใช่ค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่กรณ์ ขอโทษนะคะ ค่ะว่าไงนะคะ
อ๋อด้วยความเคารพครับคุณทากรที่เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยก้าวหน้านะครับ
ใครถามครับ
นั่นสิครับ ด้วยความเคารพ